เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรพลาดสำหรับคนรักการท่องเที่ยว เพราะเป็นช่วงที่ธรรมชาติเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างสวยงาม ลมหนาวเริ่มพัดมาเบาๆ ชวนให้ออกเดินทางไปสัมผัสธรรมชาติและเก็บความประทับใจจากหลากหลายจุดหมายทั่วไทย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าที่เที่ยวในเดือนนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ มาเช็คลิสต์กันเลย บ้านป่าบงเปียง จังหวัดเชียงใหม่เศร้าจุดหมายปลายทางสำหรับสายชิลและถ่ายภาพทุ่งนาเขียวชอุ่มสลับกับรวงข้าวทองเหลืองชมทะเลหมอกยามเช้าและพระอาทิตย์ตกยามเย็นบรรยากาศสดชื่นเหมาะกับการพักผ่อนแบบ slow life ดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่เศร้าช่วงเวลาที่พลาดไม่ได้สำหรับการชมวิวทะเลหมอกและเดินศึกษาธรรมชาติน้ำตกชุ่มฉ่ำและอากาศเย็นสบายชวนให้สัมผัสธรรมชาติอย่างเต็มที่ ดอยเสมอดาว จังหวัดน่านเศร้าจุดหมายสำหรับการกางเต็นท์ชมดาวและทะเลหมอกอากาศเย็นๆเหมาะกับการพักผ่อนและสัมผัสความงามของธรรมชาติ ปางอุ๋ง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเศร้าจุดหมายสำหรับการสัมผัสไอหนาวแรกของฤดูหนาวหมอกลอยเหนือผิวน้ำท่ามกลางทิวเขาบรรยากาศโรแมนติกเหมาะกับการกางเต็นท์และพักผ่อน ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์เศร้าทะเลหมอกยามเช้าและไร่กะหล่ำปลีเขียวขจีบรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนและสัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่าย เทศกาลออกพรรษาและไหลเรือไฟ จังหวัดนครพนมเศร้างานประเพณีสำคัญที่ชมขบวนเรือไฟลอยตามสายน้ำโขงสะท้อนความศรัทธาของชาวบ้านต่อพระพุทธศาสนา เทศกาลตักบาตรเทโวโรหณะ จังหวัดอุทัยธานีเศร้าประเพณีที่มีเสน่ห์และยิ่งใหญ่พระสงฆ์เดินลงจากบันไดวัดสังกสนคีรีภาพที่งดงามและประทับใจ เกาะขาม จังหวัดตราดเศร้าเกาะเล็กๆที่มีน้ำทะเลใสและหาดทรายขาวสะอาดเหมาะกับการพักผ่อนและดำน้ำตื้นชมปะการัง เขาศก จังหวัดสุราษฎร์ธานีเศร้าช่วงที่ฝนเริ่มซาแต่ธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการล่องเรือชมเขื่อนเชี่ยวหลานและพักผ่อนในแพกลางน้ำ หมู่เกาะสิมิลัน จังหวัดพังงาเศร้าจุดหมายสำหรับการดำน้ำชมปะการังและท้องทะเลสีฟ้าใสเหมาะกับการเล่นน้ำและพักผ่อน เกาะราชา จังหวัดภูเก็ตเศร้าที่เที่ยวทะเลที่มีน้ำทะเลใสและหาดทรายขาวสะอาดเหมาะกับการดำน้ำและพักผ่อน เกาะไหง จังหวัดกระบี่เศร้าเกาะเล็กๆที่เงียบสงบและมีหาดทรายสวยงามเหมาะกับการพักผ่อนและดำน้ำ เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูลเศร้าสวรรค์ของคนรักทะเลที่มีหาดสวยๆและท้องทะเลใสเหมาะกับการเล่นน้ำและดำน้ำ คำถามที่ท้าทาย คุณคิดว่าที่เที่ยวใดในลิสต์นี้จะเป็นที่น่าสนใจที่สุดสำหรับการท่องเที่ยวในเดือนตุลาคม มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ